สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ได้หยิบ เหรียญหลวงปู่ศุข นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ พระครูวิมลคุณากร นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ ปี 2466 นะครับ มาให้ พี่น้อง ที่ชอบสะสมได้ชมกันนะครับ สวยครับสวยครับเหรียญรุ่นนี้ ปัจจุบันนี้หายากมากๆเลยนะครับ ผมก็เก็บสะสมไว้ นะครับ ในสิ่งที่เราชอบเราก็จะเก็บสะสมไว้นะครับ ด้านหลังก็ มีลงยันนะครับ ของหลวงปู่ไว้ สังเกตดูตัวหนังสือ ก็มีลักษณะที่ ค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ คมชัดเลย สภาพเหรียญยังใหม่อยู่อาจจะมีรอย นิดๆนะครับ อันนี้ผม ได้หยิบมาส่อง แบ่งปันให้กับ พี่น้องที่ชอบ คล้ายๆกับผมเองนะครับ ฝากกดติดตามช่องของ ชาฟูจางเยอะๆนะครับ ถ้ามี โอกาสก็จะหยิบเหรียญ ที่ผมสะสมไว้ ส่องให้กับ ส่องแล้วก็ ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผมก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้คือเป็น หลวงปู่ศุข รุ่นหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับรศ129นะครับ อันนั้นก็เข้าไปชมได้เลย เหรียญนั้นสวยครับ เหรียญนั้นสวยมากผม ใส่กรอบ อย่างดีเลยนะครับนั้น เข้าไปชมได้เลยนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ซึ่งเป็นของหลวงปู่ศุขนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมมีเวลาผมก็จะ หยิบพระที่ผมสะสมไว้ส่องนะครับ แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ได้ชมกัน ก็ถือว่า เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราได้ เก็บสะสมไว้ ฝากกดติดตามกด ไลค์ให้กับ ช่อง ชาฟู่จาง ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สวยครับเหรียญนี้สวยครับ ปี2466นะครับ2466ประมาณนี้โอเค